แหมจับแบบมืออาชีพเลย
อ่ะ
อืมมืออาชีพมาก
มาแล้วลูก อ๋อ ห้าแม่โอ้เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น
ค่ะ
ตู่รีบจัง
กินกล้วยไงไม่ได้กินมานานน่ะ
นี่นะครับ
หนูอยากกินอะไรลูกเดี๋ยวแม่ซื้อไปฝากลูก
ถ้าจะดูเวอร์ชันกว้างแนวนอนนะคะทุกคนติดตามได้ที่บ้านแดงนะคะ
อ่านะคะห้าห้า
หาลูกอ่ะได้อะไรมามาให้ตูด ทำไมมีแต่สีเดียวกันเลยบอก ฮะ โอ้โหแม่แม่
คุณชอบสีนี้
ทำไมมันเป็นอย่างนี้พอดีอายุปู่เลยเนี่ย
อะไร
ฮะ ดูครับ
เบอร์อะไรคะ
ดูครับ
มอมอดูในบ้านแดงดิ
หกหรือเก้า หก หรือเก้า
ครับตัวเดียวกันครับ
ได้หมดหกเก้า
อายุปู่เหรอ
ไม่อายุปู่ห้าสี่หกสี่
ก็บวกสิ บวกปีนึง
บวกปีนึง ไม่บวกสองปีดิ เออใช่บวกปีนึงหกห้า ห้าหก
แม่แม่เช็คนี้ของขวัญส่งได้เปล่า
คุณฝันส่งได้ค่ะ
โอ้ โอ้หยิบตัวนู้นมาด้วยตัวนู้นมาด้วย เมื่อกี้จับตัวนี้ได้สามตัวเลยมันหีมันเกินไปละวะพี่ตู่
จับสามตัวเลยเหรอ
สามเลยครับนี่
จับสีเหลือง
อัจฉริยะอัจฉริยะ
นี่นะครับเอาตัวไหนก่อนตัวนี้เนาะหล่นก่อนเพื่อนเนาะ
อ่ะ
มีหกอีกนะครับ
เบอร์อะไรคะ
ลูกฉัน ลูกฉันอัจฉริยะ
หกหกห้า
มีสีเหลืองสีแดง
หก หนึ่ง แปดแต่นี่ก็จะมาพร้อมกันทุกคน
หนึ่ง จับมาสามลูกแล้วนะคะหกหนึ่งแปด
พร้อมกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
แปด หรือว่าเก้าหนึ่งแปดค่ะ
ครับ แปดเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่ง แปดเก้าหรือว่าหนึ่งแปดหกนะครับมีได้
กูบวกเก้า ใช่เหรอ
โอเคนะครับจบแค่นี้นะครับเพราะว่าพี่ตูก็ทำงานให้แบบรวดเร็วทันใจมาก